โอ้โห FN สกาเยอะมากเลย ขอบคุณมากครับ ผมจะไปยิงหัวคนให้แตกหมดเลยฮะ เสร็จแล้วผมก็แตกต่อครับ FN สกาไนท์นะครับ มีเท่าไหร่เอามาให้หมดแต่เป็นคลังเลยพร้อมจะไปยิงหัวคน มีกระสุนด้วยครับ มีบวกนี่ด้วยเท่ฝุดๆ อาจจะเลิกเล่นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย ให้มาสักขนาดนี้ มาซาด้านะฮะ ให้รถมากี่คันเนี่ย 2 4 6 8 10 ต้องคารวะ1 3 ทีให้กับคนที่ให้ของ ซื้อเกราะ ซื้อเกราะ ว้าว 1 2 3 4 5 6 7 7 จะย่องครับผม 7 ตัว ว้าพอดีครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ เขาเทรดสไนให้นะฮะ โอ้โห สุดยอดมากอะ่ะ น้องไอซ์นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะแปะรูปน้องไอซ์ไว้ในคลิปทุกๆ5วินะครับ ขึ้นหน้าไว้ <laughs> โอ้โห สุดยอดมากคารวะ1จอก เอาไปเลย3จอก ขอบคุณมากครับ ของมีอะไรครับ AK นะฮะ มีนี้ด้วย คอสโบฮะ ปืนโปรดผมเลย โอ้โห หมวกแมวฮะ ดาโกต้า หมวกไอดอลเลยอะใส่แล้วจะบวกความเก่ง ว้า เอาไปเลยคารวะ1จอก 1 2 3 โอ้โห ตอนนี้ bandage อันเอาง่ายคือได้มาปุ๊บนี่เปิดคลินิกอะสั้นๆอะ กระเป๋านี่ก็เป็นนักเดินทางได้เลยนะฮะ เยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากครับคารวะไป1จอก มีระเบิดด้วยวะบาดาบูมฮันนี่เบนเจอร์ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ จบนี่ผมไปขายน้ำผึ้งแล้ว ฮันนี่ตึมเลยครับลูกโหตอนนี้ให้เยอะมากเลยครับผม ซาบซึ้งมาก เขาบอกว่าเขาเลิกเล่นแล้ว ก็เลยมาเป็นภาระให้ผมต้องเอาไปแจกคนอื่นต่อ <laughs> สวัสดีครับผม ขอบคุณมากนะครับผม คุณไอซ์นะฮะ โอ้โห กระเป๋าใหญ่ ขอบคุณมากครับคารวะ3ที เอาหายไปไหนแล้ว ปืนนะฮะ EVO นะครับผม EVO 3 FNP 90นะฮะ แล้วก็ปืนสั้น1กระบอก ขอบคุณมากครับคารวะ3ที โอ้โห มีมาเรื่อยๆครับ อย่างกระสายน้ำ ผมว่าขายดีผมดีกว่าไหม50ทูอะไรก็ว่าไป บางทีก็เยอะเกิน <laughs> เยอะเกินไป ฟาร์มมาเยอะนะครับ แต่ผมมาชื่อไทม์ มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย เทรดอีกแล้วครับผม รอบที่3,000,064เทรดเมาส์พังได้คำเดียว มีปืนสั้นแล้วก็ไอด้วยนะครับ มาเรื่อยๆครับผม ปืนคะๆกันมานะฮะ ไบซัน ทำไมแจ็คท่านปืนนายจะเยอะขนาดนี้นะแจ็ค นายไปเปิดร้านขายไหมแจ็ค แซวเล่นนะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆ อุ้ยระเบิด อู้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 ระเบิด อู้มาเป็นบอล อู้มีด อู้อู้อู้ฟาดผีหัวพังอ่ะมาได้คำเดียว อะไรครับผม FN สกานะฮะ โอ้โห ถ้าจะไปเต้นสกากันเลยนะฮะ เยอะขนาดนี้ ไม่เคยเทรดทรมานอะไรขนาดนี้ ปกติเทรดแล้วเฮ้ยมีคนให้ของครับ รู้สึกดี นี่แบบเอ้ยพอแล้ว โอ้โห bandage 90 อัน เปิดคลินิกอะไรอย่างงี้ โอ้โห เอาไปส่องนกปะเนี่ย อันนี้ฮะ อันแรกส่องหญิง อันนี้ส่องยายข้างบ้าน โอเค เอาใครครับ ยื่นหมด ใครยื่นหน้าก็ยื่นหมดอ่ะ นี่ของคุณเสื้อเขียวฮะ ไอ้แจ็คพอแล้วนี่ไม่ได้ไปส่องนก โอ้ขนมขนมมาหมด นี่ไอ้แจ็คคนเดียวรอบ20 นาที คุณรุตนะครับ ให้ฮันนี่มานะฮะ เอาไปปลูกน้ำผึ้งอ๋อ นี่มาแนวแฟชั่นนะฮะ มาหมวกเหมือกมาหมด อุ้ยหน้ากากครับ แฟนตาซี กล้วยเอามาเลยกูจะแดกตอนนี้แหละ ไม่รอช้าครับ กล้วยบางคนนี่ใช้ในทางผิดนะฮะ เพราะว่าบางคนเอาไปแบบว่าไปวางที่พื้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะ ชื่อพอ ชื่อปอ ปอป่าวะ ไอ้แจ็คอีกแล้ว ไอ้แจ็คนี่เยอะจริงๆ ชื่อปอนะ POR ไม่ใช่พ่อ <laughs> ใครชื่อพ่อ ไอ้แจ็คนี่มันเป็นเจ้าของเดียวกับ CP ป่ะเนี่ย ผู้ผลิตป่ะเนี่ย <laughs> นี่ใครอันนี้คนใหม่นี่ว่านายหมวกแดงชื่ออะไรอ่ะ คือนายหมวกแดงแล้วมาปืนนี้หนัก รุดบอกคุณนอนรอแล้วรอแจ็ค โอ้โหโล่ป้องกันแบบว่าสงครามโลกเลยนะครับ เนี่ย20 อันเนี่ย พออ่อนไหมไอ้ <laughs> โอ้โห เยอะไปไหนวะเนี่ย นี่บันเจอร์นะฮะ ลืมคารวะเลย658 จะเรียกยังไงทีนี้1อันขอบคุณมากครับผม ชื่ออะไรอ่ะผมเรียกไม่ถูกอ่ะผู้หญิง อันนี้หมวกแดงชื่ออะไรวะ ไม่ใช่มันมี1อันนะ อ๋อมี100อันแหมไม่ใช่แบบชี้เป็นแม็กละนัด เอาหมดครับแม็กละนัดก็เอาครับ ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของผู้คนนะฮะ นี่ครับคุณรุตนะฮะ คุณรุตบอกนอนเปื่อยนะฮะ เจียวเปื่อยแล้ว ถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยนะ ชื่อแม่งสับสนมากนี่คนต่อแถวกันเยอะคารวะ3ทีครับผม วันนี้จะมาเป็นทีละนิดอะอะไรอะคืออะไรอะระเบิดเหรอทำไมเป็นอย่างเงี้ยนี่มาอีกแล้ว มันเป็นคนผลิตปืนมะเนี่ย <laughs> ปืนอย่างเยอะ เอามาจากไหนวะ อันนี้เซตนี้ผมหาสัปดาห์ได้เลยมั้งเนี่ยโอ้โห เป็นคนชอบกินน้ำอัดลมนะฮะ หน้ากากนะฮะ โอ้โหแฟนตาซีเลยทีเดียว ฮันนี่อีกปะเนี่ย อ๋อ แม็กนะครับ แล้วก็ฮันนี่แบนเจอร์ โอ้โห ไม่รู้จะคารวะยังไงอ่ะ จนปุ่ม control พังเลยก็ว่าได้อ่ะ นายให้เรามาขนาดเนี้ย โอ้โห ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม คุณไอซ์ แล้วก็คุณรุตนะฮะ ก็คุณปอ ก็คุณพล แล้วก็ผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ ไม่ออกนามคือถามแล้วมันไม่บอกชื่อ เอามีกล้องหน้าคืออะไรฮะ MP7 IMI นะครับ M4 Semi FN Scar Evo T คุณเฟิร์สก็ขอบคุณมากด้วยนะครับ ยังไม่หมดอีก <laughs> ดู NPC มองหน้าดิแบบ เฮ้ย หนักกูอีกแล้ว เอาไฟฉายเอาละครับผมเซลล์ไฟฉายนะครับผมยี่ห้อนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับผมที่ผมเป็นทั้งนายพราน คลินิกยาช่างส่องกบ <laughs> นี่น่าจะเป็นคนน่าจะชื่อนัทนะ เพราะว่าผมอ่านชื่อเขาว่านัทนี่ให้ตู้เซฟมาด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะฮะ ผมจะเอาไปใส่ธนาคารเก็บตังค์ให้หมดเลย มานะครับ ชุดพิเศษนะฮะ จากคุณรุตโอ้โหโคตรพิเศษ เอามาทำอาหารกินเลยวะเนี่ยคลินิกแล้วยังเป็นเชฟอีกนะฮะ เอาไปฟาดหัวได้ไหมเนี่ยหัวมันเนี่ยหัว <laughs> เพจมาให้โคตรเกรียนเลยแม่งรับหมดครับผมสินสอดงามๆโอเคครับผมก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ ขอบคุณครับทุกคน เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวไปแตก เอ้ยเดี๋ยวไปแจก ก่อน เอ้ยแตก มันไม่ดีทั้งคู่ทั้งแตกทั้งแจก <laughs> ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในเกมนะครับผมขอบคุณมากครับ